บาร์เทนเดอร์อ่าบาริสต้าครับผม
เขาชั่งมาแล้วให้เราแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
สำหรับต่อหนึ่งแก้ว อ่าครับผมซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับผมถ้าใครมีโอกาสได้แวะเวียนมานะฮะผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟหรือว่าค็อกเทลนะครับที่นี่ก็
ครบ
really good อืมใช่ครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมตามว่าผมบาร์เทนเดอร์บาริต้าฮะ
ครับผมโดมครับบาร์เทนเดอร์อ่าบาริสต้าครับผมจากพัทยาครับ
โอเคครับผมโอเควันนี้เรามีกาแฟนะครับผมมารีวิวนั่นเองครับกาแฟนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่โดงครับ
อ่า Everstandard Coffee ครับ
อ่ามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วกาแฟอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่โดมครับมันเป็นประเภทไหนเอ่ย
คือ อันเนี้ยจะใกล้เคียงกับดริปเลยครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์
อ๋อ
ไม่อยากทำเอง ไม่อยากจะทำกลัวทำเองแล้วไม่เหมือนทานที่ร้านนะฮะ
อืม
แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ใน
อ๋อเป็นอย่างนี้นะฮะ
แบบนี้ใช่ฮะ ก็จะเป็นซองมาในกล่องนี้ก็จะมีห้าซองนะครับ
อ่า
ใช่ครับเขาจะบอกมาหมดเลยนะครับ หน้ากล่องเนี่ยจะมีบอกมาเลยว่าคั่วระดับไหนเป็น medium dark เป็น light medium
อ่า
มีบอกหมดเลยนะครับ มีนี่อย่างหน้ากล่องตรงนี้ก็จะบอกมาเลยว่าอาราบิก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์โรบัสต้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ๋อแล้วนี่ก็คือจะบอกวิธีการทำทุกอย่างเลยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ
รสชาติอ่า taste note อะไรอย่างนี้จะอยู่บนหน้ากล่องตรงนี้เลยครับสำหรับคนที่เลือกไม่ได้ก็ลองดูข้างบนได้ครับเขาจะมีบอกว่าหวานระดับไหน เปรี้ยวระดับไหน body อยู่ที่ระดับไหนนะครับ
อืมก็คือสมมติว่าถ้าเราอยากจะได้กาแฟสักตัวเนี่ยแล้วเราเลือกไม่ถูกแล้วก็ดูแค่หน้ากล่องนี้นะครับผมซึ่งเขาจะบอกทุกอย่างเลยแล้วเห็นเขาบอกว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อ๋อเป็น drip coffee
ตัวนี้สะดวกสบายมากเลยครับ
อืมอันนี้เป็น drip coffee ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นั่นเอง
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคอันนี้คร่าวๆไปแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเคครับผมงั้นเรามา test ตัวตัวอะไรเอ่ยอันนี้ light medium อ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวอ่อนกว่านะครับผมซึ่งความเป็นกรดเนี่ยมันก็มากกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ก่อน
อ่า เป็น light medium
โอเคครับ
มาแกะกล่องดูเลย
อ่าข้างในซองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
วิธีการทำนี่เขาจะบอกไว้หลังซองเลยนะครับ ง่ายๆเลย
อ๋อนี่มีบอกวิธีทำหมดเลย
ใช่ครับ
อ่า
คนทำไม่เป็นก็ทำได้นะฮะ แบบนี้
อ่าโอเคครับผม
อย่างแรกก็คือเราฉีกซองออกมาเลย ฉีกซองมานะครับ ข้างในก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้กลิ่นดีนะครับพี่
เออกลิ่นหอมว่ะ
กลิ่นดีนะฮะ
เออ เออหอมอันนี้หอมจริงนะครับผม อ่าเสร็จแล้วทำยังไงบ้างครับพี่โดม
ก็เราก็ฉีกตรงนี้ออกมาเลยครับ
อ๋อมันจะเป็นตัวกลางนี้ออกมา
ใช่ฮะ
คือมันเป็น drip coffee สมัยใหม่นะครับผมที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ใช่ครับ
drip เลย
ไม่ต้องยุ่งยากเลยครับ
อ่าไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับผมใช้แค่น้ำร้อนกับแก้วอย่างนี้แค่นี้เองนะครับผม
โอเค แล้วก็ฉีกข้างบนออกมานะฮะ
อ่าแล้วฉีกข้างบนมา
ปึ๊บ ปึ๊บ
เออง่ายนะ
เปิดออกมานี่ข้างหน้ามันก็จะเป็นซองอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ตรงนี้เอาไว้ใส่หนีบหูแก้วนะครับ
อ่า
ใส่แก้วลงไป
อ่าครับ
ปึ๊บ
อันนี้น้ำร้อน พี่โดมโชว์หน่อยครับผม
ก็ ไม่ต้องไม่ต้องกะเรโชไม่ต้องกะอะไรนะครับไม่ต้องบิวไม่ต้องอะไรนะครับแล้วก็เทน้ำร้อนตรงกลางไปเลยเทให้หน้ามันชุ่มๆหน่อย
อ่า เออ สะดวกสบายนะครับ ปกติที่ที่เห็นดริปเนี่ย
ใช่ฮะ
ปกติอุปกรณ์มันเนี่ยเยอะนะครับผม วันนี้ไม่เยอะเลย
ใช่ครับ
มาถึงแกะซองแล้วกินได้เลยนะครับผม
สเกลตาชั่งเราก็ไม่ต้องใช้นะครับอันนี้
อ่า เพราะว่า เพราะว่านี่เขาชั่งมาแล้วให้เราแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
สำหรับตอนหนึ่งแก้ว อ่า ก็จะประมาณนี้ คราวนี้เราต้องทิ้งไว้ไหมพี่โดมครับ
อันนี้อันนี้มันอ่าถ้าเราจะทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยแต่สำหรับคนที่ไม่อยากทานเข้มเราแช่ลงไปสักพักหนึ่งเราก็ดึงออกมาได้เลยครับ
อ่า อ๋อ โอเค
อืมกลิ่น
อันนี้
อืมกลิ่นหอมเนาะครับ
อ่า แต่หอมนะ หอม
ออกเลยเนาะครับ
อ่า เอาออกก็ได้ครับ
เอาออกเลย
ป๊า
มา
บ
ชิมกันปึ๊บ
ป๊าบ วิธีเอาออกก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ
ดึงออกมาแค่นี้เลยครับ
อ๋อ อ่า โอเค เสร็จปั๊บ นี่ครับผม ดริป Coffee ได้แล้ว
ง่ายๆเลยครับ
โอ้โห ง่ายมาก เดี๋ยวผมขอดมก่อน อืม อันนี้ค่อนข้างหอม ตาม ตามที่เขาว่าไหม เดี๋ยวเราไม่ได้ จะไม่ได้ชิมรสชาติเลย แล้วอย่างเงี้ย เราจะชิมเราใส่น้ำแข็งได้ไหมพี่โดม
ถ้าจะทำเป็นอ่าดริปเย็นนะครับ
อ่า
ใส่น้ำแข็งได้ฮะใส่น้ำแข็งได้เลย
อ๋อ โอเค แต่ถ้าอยากได้รสชาติเราก็ชิมก่อนเนาะ
ใช่ครับผมแนะนำให้ทานร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็งดีกว่าครับ
อืม
มันร้อนไหมอย่างนี้ผมกินปากเดียวพอเปล่าๆก่อนได้ครับพี่ได้ครับ
นี่ครับพี่ตาม
ผมว่า light ตามที่เขาแนะนำเลย
ใส่ตามที่เขาแนะนำเลยนะครับ
คือ ใช่ แล้วมีความเป็นกรดค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นครับ ไม่ได้เปรี้ยวจัดถึงขนาดที่แบบว่า คือมันเป็น มันเป็นกาแฟตัวที่ ทานง่าย ดื่มง่ายนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับ จะได้รสชาติกลิ่นนิดนึง
ใช่ครับ
อ่า เป็นไงบ้างครับพี่โดม
อืม ดีครับดีเลย
ตัวนี้ดื่มง่ายเนาะ ผมว่ามัน
ใช่ครับ
มัน คือกาแฟดริปเนี่ย ด้วย character ของกาแฟดริปมันจะเป็นอารมณ์เหมือนดื่มชาอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้นะผมว่า ดื่มง่าย แต่ผมชอบตัวนี้นะ เพราะว่าผมชอบอะไรที่มัน light ๆนะครับผม มีความมีกลิ่น แล้วก็มีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากนะครับผม แต่เมื่อกี้แกะซองมาหอมมาก อ่า
ตอนนี้เขาจะเน้นไปทางหวานหน่อยนะครับจะหวาน
อ่า เพราะว่าหน้ากล่องมันก็มีบอกอยู่แล้วเนาะ เพราะมันหวานนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ ตัวนี้
ระดับหวานสูงเลย
อ่า นะครับผม ชิมใหม่ก่อนทีนึง Very good โอเคครับผมเมื่อกี้นี้เราไปแล้วกับตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง นั่นก็คือตัวคั่ว light นั่นเองฮะอ่ะคราวนี้เรามาต่ออีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็น medium dark roast นะครับ ก็จะเข้มกว่าตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึงโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเลยครับ
อ่า อ่า โอเคครับมาเนี่ยผมกินจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ตัวนี้กลิ่นดีมากเลยนะครับ
อืมอืม
มา หน้าซองก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ข้างหลังก็จะมีบอกวิธีทำเหมือนเดิมเลย อืมแกะซองออกมา
คือผมว่า character หลักของของกาแฟยี่ห้อนี้เลยเนี่ยเรื่องรสชาติเนี่ยก็โอเคมากๆนะครับผมจากที่ผมชิมเมื่อกี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับทานง่ายทานง่ายมากเลยนะครับ
ใช่ทานง่ายด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือสะดวกสบายมาก
ใช่ฮะ
พกพาไปไหนก็ได้
ไม่เสียเวลาเยอะเลยครับอุปกรณ์ไม่ต้องพกเลยด้วย
ใช่ครับ อ่าปกติ drip coffee โอ้ต้องมี dripper ต้องมีฟิลเตอร์
มีสเกลตาชั่งเยอะแยะไปหมดนะครับ
อาใช่ครับผมซึ่งมันตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่มากนั่นก็คือเราเน้นความสะดวกสบายนะครับผมไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็สามารถดื่มได้ทานได้นั่นเอง
ตัวนี้กลิ่นดีมากครับพี่นัท
อา อืม
แต่จะเข้ม
หอมๆๆ
ค่อนข้าง body จะหนักกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับ
อา
เรามาลองชิมกันดู
ครับ อาโอเคครับผมอันนี้เราใช้น้ำปริมาณไหนครับเมื่อกี้ลืมบอกไป
อ่า แนะนำให้เป็น ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ
อืม
ถ้าไม่มีแก้วตวงหรือไม่มีสเกลตาชั่งเนี่ย แล้วก็หาแก้วประมาณ สี่ถึงหก ออนซ์มา
อ๋ออาซึ่งความจริงเนี่ยในน้ำน้ำที่ปริมาณที่บอกก็มีอยู่หลังซองอยู่แล้วถูกไหมครับพี่โดพี่โดม
เลยครับ ประมาณนี้ ใช่ฮะหลังซองจะมีบอกเลยครับว่าเราควรใช้น้ำกี่กี่อ่าใช้น้ำประมาณเท่าไหร่
อา
อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมินี่ผมจะแนะนำให้ไม่เกิน เก้าสิบห้า องศานะครับ
อ๋อโอเคครับผม
โอเค เรามาลองเทน้ำลงเลยครับ
อาครับ
Very good.
จริงๆเราไม่ต้องวนแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ผมติดเป็นนิสัยครับ ชินชินความเคยชินนะฮะ
แล้วก็เทน้ำให้ทั่วๆหน้าหน้าผิวกาแฟนะครับ
อืม
นี้พักไว้นิดนึงนะครับ สักอ่าไม่เกินสิบวินาที
อาครับผม
กลิ่นอโรมามานะครับ
อืมใช่
ตัวนี้นะครับผม
คนชอบทานเข้มกว่าตัวเดิมขึ้นมาหน่อย ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย
อา อาใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้อ่ะเรายกซองออกนะครับ
ง่ายมากนะครับผมตัวนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับผมคือเขาออกแบบมาให้เราทำง่ายแล้วไม่ต้องยุ่งยากด้วยนะครับผมอาโอเคอันนี้เสร็จแล้วเรา test
เดี๋ยวเป็นไงครับกินดีไหมครับ
หอมนะครับตัวนี้หอมเหมือนกันคือด้วยความเป็น character ของ Drip Coffee เนี่ยก็จะมีอะไรที่มันดื่มง่ายอยู่แล้วนะครับผม อืม
ตัวนี้จะหวานน้อยกว่าตัวเดิมหน่อยนึงแต่
นะฮะ
body จะหนักขึ้นมาหน่อยนึงฮะ
อ่า อืมใช่ตัวนี้จะความเข้ม body จะเยอะกว่านะครับผม
จะเยอะกว่าหน่อยครับ
ซึ่งความจริงอะผมว่าหน้ากล่องเนี่ยมันบอกค่อนข้างชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาตินะครับ ว่ารสชาติอะไรเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ความหวานอยู่ระดับไหนใครชอบแบบไหนสามารถดูหน้าซองได้เลยฮะข้างบนก็จะมีบอกหมดเลยว่าความหวานระดับไหนความเข้มระดับไหน
อ่าสามารถจะเลือกได้เลย
acid ความเปรี้ยวระดับไหนนะครับเลือกได้ตามนี้เลย
อ่า อ่าครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวนี้ มัน light กว่า
ใช่ครับผมเทให้ light มากกว่านะครับ
อ่า
แต่บางคนเขาชอบเป็น medium dark roast ก็โอเคนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลย
อ่า อ่าแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าผมอยากดื่มกาแฟแล้วใส่นมด้วยเนี่ยจะสามารถใส่ได้ไหมครับพี่โดมครับ
ใส่ได้ครับสมมุติคนที่ติดกินกาแฟนมมาก่อนแล้วอยากเปลี่ยนมาแทนอ่ามาทานกาแฟดำแทนเพื่อลดความอ้วนลดอ่าลดปริมาณน้ำตาลลงอะไรอย่างเงี้ยครับใส่นมลงไปได้นะฮะ
อ่า อ่า อ่าครับ อ่าโอเค
ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อใส่นมใส่น้ำตาลได้อยู่แล้วครับ
อ่าโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน วัตถุดิบที่เขาใช้นะครับผมก็ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระดาษฟิลเตอร์นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งไม่ไม่ได้ใช้ของที่มันไม่ดีนะฮะซึ่งแต่ละอย่างที่เขาทำมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกาแฟ
ใช่ครับ
ที่
ขายคุณภาพนะครับ
ใช่ขายคุณภาพนะครับผม
ขายคุณภาพโดยตรงเลย
อ่า อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ดริป Coffee เนี่ยจะสามารถใส่นมได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะ
นี่ครับผมอันนี้ครับพี่โดม ก็เทนมไปเลยงบ
ใครที่ชอบนมเยอะนมน้อยนะฮะแต่ผมเป็นคนทานนมน้อยก็จะใส่ลงไปหน่อยเดียวนะครับ
อืม อ่าโอเคครับ
แค่นี้พอ
อ่าโอ้โหซึ่งเราจะเอาความมันของนมเล็กน้อยนะครับผมโอเคเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราจะเสียรสชาติกาแฟไปไหมนะครับ
อืมดีนะครับ
เป็นไงฮะ
ค่อนข้างเหมือนลาเต้เลยใกล้เคียงกันเลยใกล้ใกล้เคียงกับลาเต้เลยครับ
อ๋อ ก็คือถ้าสมมุติเราใส่นมเนี่ย
คือความมันของนม
อ่าเดี๋ยวผมมาลองชิมบ้าง
ดีไหมครับ
อืม
body อะไรยังยังยังแน่นอยู่นะฮะความหวานก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย
อ่ายังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราใส่นมไปเนี่ยปกติจะเสียรสชาติกาแฟแต่ตัวนี้ไม่เสียรสชาติกาแฟเลยสามารถใส่นมได้ด้วยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า
ใช่ ไม่เสียเลยครับ
very good
very good เลยฮะ
very good ตอบโจทย์นะฮะผมบอกเลย
<laughs> ผมก็ ใครที่ว่ามันขมไปเราก็เติมน้ำตาลไปได้นะครับตัวนี้
อ่าสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ ดริป Coffee ยี่ห้อ Everstandard Coffee นะครับผมส่วนช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่าโอเคครับแล้ว
สั่งได้ข้างใต้นี้เลยนะครับ
อ่าแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับผมที่นี่ชื่อร้านเลยครับพี่โดมครับ
อ่า Backstreet House พัทยานะครับอยู่ตรงอ่าพัทยาเหนือฮะ
อ่าครับผมซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับผมถ้าใครมีโอกาสได้แวะเวียนมานะฮะผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟหรือว่าค็อกเทลนะครับที่นี่ก็
ดีมากครับ ครบ
Very good อืมใช่ครับผม โอเคฮะงั้นวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับมีถ้ามีคลิปหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรีวิวกันเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าโอเคครับผมงั้น
สวัสดีครับ
อ่า